บทที่ 787 เสียงอันเยือกเย็นและสง่างามของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ดังก้องไปทั่วลานบ้านของบรรพบุรุษ ก้องอยู่ในหูของตระกูลดีมอนทองคำและตระกูลแมมมอธทองคำ จากนั้นด้วยแสงสีเงินคริสตัลวาบ เขาก็หายตัวไปพร้อมกับถังซานภูเขาศักดิ์สิทธิ์ดีมอนเหนือซากปรักหักพัง เมื่อดูพฤติกรรมและการจัดการของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลแล้ว สีหน้าของจักรพรรดิปีศาจอมตะก็ทรุดลง เห็นได้ชัดว่าสิ่งต่างๆไม่ได้พัฒนาไปในทางที่เขาคาดไว้ ไปคุยกับเขาเกี่ยวกับสถานการณ์วันนี้ นี่คือสิ่งที่เขาคาดการไว้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อมองไปที่จักรพรรดิอสูรสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจแมมมอธเรืองแสงสีทองที่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาต่อหน้าเขา จักรพรรดิปีศาจอมตะก็ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ พวกเขาไม่ได้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อย่างน้อยสองคนที่ดื้อรั้นก็เหมือนกับคนคนนั้น ตามที่คาดการไว้เขายังคงนอนอยู่บนพื้นคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด จักรพรรดิปีศาจอมตะมองไปที่จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจแมมมอธเรืองแสงสีทองนอนอยู่บนพื้นด้วยจมูกสีฟ้าและใบหน้าบวม ทันทีที่มือใหญ่เปลวเพลิงที่มีพลังชีวิตบริสุทธิ์ปกคลุมจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองทันที พลังแห่งนิพพานของฟีนิกซ์แห่งไฟอันเดดฟีนิกซ์ภายใต้การบำรุงเลี้ยงของไฟฟีนิกซ์รอยฟกช้ำและรอยฟกช้ำของจักรพรรดิอสูรแยกนภาและจักรพรรดิปีศาจแมมมอธเรืองแสงสีทองกลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกท้องฟ้าและราชาปีศาจแมมมอธทองคำผู้ยิ่งใหญ่ยังคงขมวดคิ้ว ราชาปีศาจแมมมอธผู้ยิ่งใหญ่สีทองเจ็บปวด และราชาปีศาจอมตะสามารถเข้าใจการไม่ตื่นขึ้นครู่หนึ่งเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตามสิ่งที่จักรพรรดิอสูรผ่าสวรรค์ได้รับมีเพียงบาดแผลทางเนื้อและเลือด และทะเลแห่งจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้รับความเสียหายใดๆ สิ่งที่จักรพรรดิอสูรตายไม่รู้ก็คือจักรพรรดิอสูรทลายสวรรค์นั้นเจ็บปวดมากในเวลานี้ หากเขาไม่มีส่วนร่วมในการโจมตีนิคมของมนุษย์แล้วทองคำในอนาคตก็จะดีขึ้นกว่าเผ่าแมมมอธทองคำระดับที่สูงขึ้นเพราะคำสัญญาของชายหนุ่มคนนั้น แต่เขาพลาดโอกาสที่จะถูกส่งไปที่ประตูและเขาโกรธมากจนเสียใจ ในวังคริสตัลบนบัลลังก์คริสตัลเหนือพระราชวังคริสตัลโฮลี เศษคริสตัลสีเงินส่องประกายผ่านมา และบนบัลลังก์ที่ว่างเปล่าแต่เดิมมีชายคริสตัลที่หล่อเหลาผิดปกติ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะพูดว่าเขาเป็นผู้ชาย เพราะในทวีปนางฟ้าเป็นที่ทราบกันดีว่าราชาปีศาจคริสตัลไม่มีเพศ เพียงแต่ว่าภายใต้สถานการณ์ปกติจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่จะปรากฏในรูปลักษณ์ของชายคนหนึ่ง ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าคนตรงหน้าเขาเป็นชายหนุ่มรูปงามในแอร์วบแรก จักรพรรดิปีศาจคริสตัลตัวใหญ่บนบัลลังก์คริสตัลมองมนุษย์อย่างว่างเปล่าที่ยืนอยู่ตรงกลางห้องโถงพระราชวังศักดิ์สิทธิ์คริสตัล ข้างหลังเขาใบหน้างามมีใบหน้าตรงและคิ้วที่ชัดเจนทำให้ผู้คนรู้สึกไม่เบื่อที่จะดู ในเวลานี้มนุษย์ผู้นี้ยังมองไปยังจักรพรรดิคริสตัลโดยไม่หรี่ตา เผชิญหน้ากับคนแห่งแรกในขณะนั้น ไม่มีร่องรอยของความกลัวในสายตาที่ชัดเจนของมนุษย์ผู้นี้ ดูเหมือนนะว่าเจ้าจะไม่เชื่อข้าอย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้อยู่ในความคาดหวังของเจ้า จักรพรรดิปีศาจคริสตัลบนบัลลังก์คริสตัลมองไปยังมนุษย์ที่เงียบงัน และเป็นผู้นำในการทำลายความเงียบระหว่างทั้งสอง มนุษย์พูดด้วยรอยยิ้มครึ่งครึ่งว่า ฝ่าบาทนี่คือสิ่งที่ท่านคาดไว้ใช่หรือไม่ มิใช่ชายผู้ก่อการจลาจลบนภูเขาบีมอนศักดิ์สิทธิ์เมื่อไม่นานนี้และทำลายพระราชวังบีมอนอันศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นซากปรักหักพัง ถังซานเองไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาทดสอบกันเลยดีกว่าราชาปีศาจคริสตัลอยากเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆถึงทักษะและความกล้าหาญที่แท้จริงของมนุษย์ผู้นี้ที่ได้พบกับเวทมนต์แห่งท้องทะเล ไม่ว่าเขาจะไปที่สวนนรกเพื่อขโมยหินแห่งโชคหรือพยายามสร้างปัญหาบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์บีมอนและทำลายภูเขาศักดิ์สิทธิ์บีมอน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ที่อยู่ข้างหน้าเขามีความกล้าหาญและความกล้าหาญที่ไม่มีใครเทียบได้กับคนทั่วไป ชายคนนี้จะสามารถรับหน้าที่ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต และเมื่อเวลาผ่านไปชายคนนี้ก็จะกลายเป็นสภาพอากาศ ครั้งนี้เจ้าก่อจลาจลที่วังบีมอนและทำลายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์บีมอน เงินที่เจ้าจับมาได้นั้นค่อนข้างมาก อย่างไรก็ตามเจ้ากล้าหาญมากไม่กลัวว่าข้าจะไม่ลงมือหรือ แต่ชั่วขณะหนึ่งเขาพูดประโยคหลังดวงตาคริสตัลของเขาส่องประกายอย่างไม่สิ้นสุด ราวกับว่าเขาต้องการจะมองผ่านถังซาน แต่คุณยังคงยิงในช่วงเวลาวิกฤต ถังซานตอบอย่างถ่อมตนหรือหยิ่งยโส จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ไม่สามารถฆ่าชีวิตเขาได้ง่ายดายเว้นแต่จำเป็นจริงๆ ฉันหวังว่าคุณจะสามารถจำสิ่งนี้ได้ หากเกิดอะไรขึ้นกับฉันในภายหลัง ฉันหวังว่าคุณสามารถรักษาสัญญาของคุณ ปกป้องจริงๆ และอย่าปล่อยให้เธอได้รับอันตรายใดๆ ถังซานกล่าว บทที่ 788 จักรพรรดิปีศาจคริสตัลเหลือบมองถังซานไม่ได้ตอบเขาโดยตรง แต่กล่าวว่า คุณแค่ต้องรักษาคำพูดของฉันไว้ในใจ ฉันไม่มีอะไรทำที่นี่คุณสามารถกลับไปได้แต่นี่คือจุดสิ้นสุดของคุณและเราต้องไม่ประมาทและสร้างปัญหาอีก ถังซานขมวดคิ้วครุ่นคิดในใจเป้าหมายของฉันสำเร็จแล้วในตอนแรกเป้าหมายของเขาคือใช้การลอบโจมตีเพื่อทำลายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์บีมอนและพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แมมมอธแต่เมื่อนึกถึงการมีอยู่ของจักรพรรดิปีศาจคริสตัล เขาจึงล้มเลิกความคิดที่จะแอบโจมตีโดยตรง แต่จากนี้ไปดูเหมือนว่าจักรพรรดิอสูรคริสตัลได้ตัดสินใจที่จะทำเช่นนั้นแล้วบอดี้การ์ดของจักรพรรดิปีศาจที่เพิ่งมาถึงยังไม่อุ่นเครื่อง ดูเหมือนว่าเวลาสำหรับตัวเองจะเหลือไม่มากแล้วจักรพรรดิคริสตัลยังคงอยู่ที่นั่นและเขาได้ทำทุกอย่าง ฝ่าบาทผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาคนนั้นออกไปก่อน หลังจากที่ถังซานกล่าวคำอำลาจักรพรรดิปีศาจคริสตัลเขาก็เปิดใช้งานนกยูงให้กลายเป็นแบรนด์ในสายเลือดและกลับไปที่โรงแรมเสือขาว หลังจากกลับมาที่ประตูห้องซึ่งมีการจัดรูปแบบ teleport ระยะไกลพิเศษที่โรงแรมเสือขาวถังซานได้รับข้อความจากจักรพรรดิปีศาจเสือขาวขอให้เขาไปที่ห้องชุดชั้นบนสุดของโรงแรมเสือขาวไปหาเขาก่อนจะกลับเมืองเคอรี่ ดงดงดง มีเสียงเคาะประตูห้องที่ชั้นบนสุดของโรงแรมเสือขาวเบาๆ เข้ามา เสียงอันสง่างามเล็กน้อยดังมาจากห้องชุดของจักรพรรดิปีศาจ ถังซานเปิดประตูอย่างอ่อนโยนเดินเข้ามามองดูจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่นั่งไขว่ห้างในห้องฝึกอเมทิสในห้อง นั่งสมาธิและกล่าวอย่างสุภาพว่า ฉันเคยเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ต้องสุภาพนั่งลง จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวลืมตาแน่นและจบการทำสมาธิ ถังซานไม่คิดมากและนั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆเขา พฤติกรรมของคุณคืนนี้ค่อนข้างจะฉุนเฉียว ไม่เหมือนที่คุณมักจะทำเมื่อคุณดูเหมือนจะมีบุคลิกที่มั่นคง คุณคิดให้รอบคอบแล้วถ้าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลไม่ดำเนินการในคืนนี้ คุณอาจตายจากนี้ไปต่อไปฉันจะแยกจากเสี่ยวเหมยโดยหยินและหยาง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองไปที่ถังซานและกล่าวเสือคู่หนึ่งส่องแสงระยิบระยับ พฤติกรรมของฉันในคืนนี้ค่อนข้างประมาท แต่เนื่องจากฉันกล้าก่อจลาจลที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์บีมอนและทำลายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์บีมอน จึงมีทางออกจากร่างกายของฉันยิ่งกว่านั้นฉันมั่นใจ 90% จักรพรรดิคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่จะช่วยได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้แม้ว่าจักรพรรดิคริสตัลจะไม่ดำเนินการ แต่ก็ยังมีคุณและจักรพรรดิแห่งดาบคุณและเขาเมื่อฉันทำลายวังบีมอนจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้นใกล้กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์แล้ว แต่มันซ่อนอยู่ในความว่างเปล่า ถังซานกล่าวด้วยความโกรธเล็กน้อย เมื่อมองไปที่ถังซานที่ดูอึดอัดเล็กน้อย จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยดวงตาที่ลึกล้ำ ดูเหมือนว่าเจ้าและจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่จะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แต่ฉันหวังว่าคุณจะจำสิ่งหนึ่งได้ ฉันมองเห็นเสี่ยวเหมยขึ้นอยู่กับคุณมาก ฉันหวังว่าคุณจะทำสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบมากขึ้นในอนาคตและอย่ามีเพศสัมพันธ์กับเสี่ยวเหมยไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าคุณ หลังจากพูดสิ่งนี้จักรพรรดิปีศาจเสือขาวก็ระเบิดออกมา แต่เมื่อเผชิญกับเจตนาฆ่าของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ถังซานก็ไม่มีความกลัวใดๆเลยในชีวิตก่อนหน้านี้เขามีหน้าที่ดูแลเทพเจ้าสูงสุดในอาณาจักรเทพอสูรและเขาคุ้นเคยกับเจตนาฆ่าและเจตนาฆ่ามากที่สุด แต่ในเวลานี้หัวใจของถังซานอบอุ่น แม้ว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่จะโกรธจัดด้วยเจตนาฆ่า แต่ถังซานรู้อย่างชัดเจนว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เป็นห่วงเขา และเป็นห่วงหลานสาวที่มีค่าของเขามากยิ่งขึ้น ฉันเข้าใจดีว่าพฤติกรรมของเขาจะมีเสถียรภาพมากขึ้นในอนาคต ถังซานกล่าวอย่างเคารพในขณะที่มองไปยังจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ แผนของคุณคืออะไรต่อไป จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองดูรูปร่างหน้าตาของถังซาน โดยรู้ว่าเขาได้ฟังคำพูดของเขาเอง เขาถามทันทีด้วยเจตนาฆ่าที่กระจัดกระจาย กลับไปที่เมืองเคอรี่ภายใต้คำสาปแห่งโชคชะตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ มนุษย์ได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคที่รักษาไม่หายนับไม่ถ้วน เหตุผลในการกลับไปยังราชสำนักในครั้งนี้คือการหาทางแก้ไขคำสาปแห่งโชคชะตาของมนุษย์ มนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกันนอกเมืองเคอรี่ หลังจากที่โลกถูกทำลายโดยจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจแมมมอธสีทองสดใส รวมทั้งโรคระบาดต่างๆเสี่ยวเหมยยุ่งมากฉันต้องกลับไปช่วยเธอแบ่งปันเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ ถังซานอธิบายแผนการของเขาแต่เขาไม่ได้พูดถึงการกลับมายังราชสำนักเพื่อขโมยศิลาแห่งโชคชะตา ยิ่งมีคนรู้เรื่องนี้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดี หืมสองคนนั้นสมควรที่จะถูกทุบตีแต่ฉันไม่ได้คิดมาก่อนนะว่าคุณจะสามารถเอาชนะสองคนนั้นได้มาก ดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี และเขามองไปที่ถังซานและกล่าวด้วยความชื่นชม อันที่จริงเมื่อเขารู้ว่าจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจแมมมอธเรืองแสงสีทองโจมตีนิคมของมนุษย์ หัวใจของเขาไม่สามารถช่วยได้แต่รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อย บทที่ 789 ไปที่เมืองมังกรทมิฬ ฝ่าบาทถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าจะกลับไปที่เมืองเคอรี่ก่อน ถังซานมองไปยังจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพยักหน้าแสดงว่าเขาเป็นอิสระ ภายใต้การควบคุมอันละเอียดอ่อนของถังซาน พื้นที่ใต้ถังซานได้เปิดกลับไปยังห้องของรูปแบบการเคลื่อนย้ายระยะไกลพิเศษ เมื่อทุกคนเห็นถังซานกลับมาพวกเขาก็รวมตัวกันอย่างรวดเร็ว โดยเห็นว่าถังซานนั้นปลอดภัยดี แล้วก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อเห็นสีหน้าประหม่าของทุกคน ถังซานก็ถามขึ้นทันที พวกคุณเป็นอะไรไป เราเพิ่งได้ยินสับประหลาดการต่อสู้อันดุเดือดจากราชสำนัก ข้าได้ยินมาว่ามนุษย์ทำลายวังบีมอนและยังทำให้จักรพรรดิทมิฬ จักรพรรดิแยกนภาได้รับบาดเจ็บ และจักรพรรดิอสูรแมมมอธเรืองแสงสีทอง ในที่สุดเมื่อมนุษย์กำลังจะตัดหัวจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่แยกท้องฟ้าและจักรพรรดิอสูรแมมมอธผู้ยิ่งใหญ่สีทองอสูรจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ก็หยุดเขาทันเวลาและพามนุษย์ออกไป ชีวิตและความตายของเขายังคงอยู่ ไม่ทราบ เราคิดว่ามนุษย์ที่พวกกอบลินกำลังพูดถึงคือคุณ และเราทุกคนต่างก็เป็นห่วงคุณเดิมทีเราต้องการจะออกไปหาท่าน แต่พี่ใหญ่ห้ามเราไว้อย่าให้เราทำเป็นเผด็จการ ตู่ไปมองถังซานด้วยน้ำมูกและน้ำตาแล้วพูดว่าเขาไม่รู้ว่าเขากำลังร้องไห้ด้วยความดีใจหรืออะไรเพราะถังซานไม่เคยกลับมาราวกับว่าสิ่งสำคัญได้หายไปในหัวใจของเขาและคนทั้งหมดก็หายไปอยู่ในความวุ่นวายเสมอ ใช่มนุษย์คนนั้นแข็งแกร่งเกินไปฉันได้ยินมาว่าเขาเอาชนะราชาปีศาจแยกนภาและจักรพรรดิปีศาจแมมมอธสีทองสว่างจนเขาไม่สามารถโต้กลับเขาหายใจไม่ออกจริงๆเฉิงจื่อเฉิงพูดอย่างตื่นเต้นโบกกำปั้นสีชมพูเล็กๆด้วยสายตาชื่นชมยินดี ศิษย์พี่อยู่ไปคุณเป็นคนธรรมดาฉันมีคนรักอยู่แล้วถังซานผลักตู่ไปออกไปด้วยท่าทางรังเกียจและพูดอย่างจริงจัง เสี่ยวถังเจ้าไปไหนมาทั้งคืนเจ้าไม่พูดอะไรเลยเวลาออกไปไหนแต่พี่ใหญ่และตู่ไปเป็นห่วงกูลี่พูดเหน็บขณะมองดูตู่ไปที่ยังคงมีน้ำมูกไหลและน้ำตาไหล ฉันไปที่หอการค้าหลิงซีและมองหาซูจือลานและขอให้เขาช่วยเรารวบรวมวัสดุสำหรับการจัดรูปแบบการพลิกกลับของสวรรค์และโลกเราได้เจรจากันจนถึงตอนนี้ขออภัยฉันไม่ได้บอกฉันทีว่าฉันออกไปเมื่อไหร่ซึ่งทำให้คุณต้องกังวลถังซานพูดอย่างจริงจังมองไปที่สี่ ไม่เป็นไรดีแล้วที่ผู้คนกลับมาอย่างปลอดภัยวู่ปิงจี้มองไปที่ถังซานแล้วพูด พักผ่อนกันแต่เช้าพรุ่งนี้เราจะกลับไปที่ต้นไม้ทองคำหลังจากกลับมาที่ต้นไม้ทองคำแล้วฉันต้องการให้คุณช่วยจัดรูปแบบที่ยอดเยี่ยมสำหรับการย้อนกลับโชคของสวรรค์และโลกเพราะการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นั้นทั่วทั้งเกาะในทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพของรูปแบบนี้ฉันต้องการให้คุณช่วยฉันในการจัดตั้งรูปแบบถังซานมองไปที่ฝูงชนจากนั้นแสดงความคิดและแผนการของเขา ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจากเราคุณก็พูดได้เลยวู่ปิงจี้กล่าวและทุกคนก็พยักหน้าแสดงถึงการเชื่อฟังข้อตกลงของถังซาน ดีทุกคนพักผ่อนแต่เช้าเราจะออกเดินทางแต่เช้าถังซานกล่าวหลังจากพูดจบทุกคนก็แยกย้ายกันกลับห้องของตน รุ่นพี่โปรดรอสักครู่ฉันมีเรื่องจะบอกคุณถังซานเก็บวู่ปิงจี้ไว้ข้างหลัง เกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวถังมีอะไรอีกไหมที่คุณอยากจะบอกฉันวู่ปิงจี้มองถังซานอย่างสงสัยและถาม พี่ใหญ่ข้าอาจจะไปเมืองมังกรทมิฬในภายหลังท่านพาพวกเขาไปที่ห้องนี้พรุ่งนี้เช้าและรอข้ากลับมาเมื่อเรากลับมาเราจะกลับไปที่ต้นไม้ทองคอขีดล่างทันทีถังซานกล่าว เมืองมังกรทมิฬหรือนั่นไม่ใช่ระยะทางที่ไกลจากราชสำนักหรือเจ้าจะไปไหนวู่ปิงจี้พูดอย่างสับสนหลังจากได้ยินแผนการของถังซาน ถังซานมองไปที่วู่ปิงจี้ที่งงงวยและพูดว่าฉันสัญญากับบางคนก่อนหน้านี้แล้วคราวนี้ฉันไปเพื่อทำตามสัญญา วู่ปิงจี้มองไปที่ถังซานและเปิดปากของเขาแต่เขาไม่ได้พูดอะไรเขาลังเล เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่พูดไม่ออกของวู่ปิงจี้ถังซานก็ถอนหายใจมองตรงไปยังดวงตาของวู่ปิงจี้ทำให้วู่ปิงจี้ดูมั่นใจ ดวงตาของวู่ปิงจี้เต็มไปด้วยสีสันที่เหลือเชื่อ และเขาถามด้วยความประหลาดใจว่า เสี่ยวถังคุณทำในสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้จริงๆหรือ ถังซานพยักหน้าและยืนยันอีกครั้ง วู่ปิงจี้สูดหายใจเข้าลึกๆและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสีสันที่ซับซ้อน ชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขาเพิ่งอายุ 20 ต้นๆและเขาอายุน้อยกว่าเขา 2-3 ปี แต่ฐานการเพาะปลูกของเขาได้มาถึงขอบเขตของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่โลกได้มาถึงจุดสูงสุดที่ไม่สามารถเข้าถึงได้จากความพยายามของมนุษย์นับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวังก็คือชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขาสามารถพึ่งพาการฝึกฝนของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เพื่อก้าวข้ามจักรพรรดิปีศาจทั้งสามและบรรลุผลจากการหลบหนี1ครั้งและการบาดเจ็บ2ครั้ง นี่คือในประวัติศาสตร์มนุษยชาติสิ่งที่คุณคิดไม่ถึง บทที่ 790 ทำตามสัญญาเสี่ยวถังคุณสัญญากับพี่ชายของคุณอย่างหนึ่งได้ไหม เมื่อมองไปที่ชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ข้างหน้าเขา วู่ปิงจี้มองไปที่ถังซานและพูดด้วยคำพูดที่เคร่งขรึม รุ่นพี่ความสัมพันธ์ของเราคืออะไรถ้าคุณมีอะไรจะพูดก็พูดมาสิ ถังซานมองที่วู่ปิงจี้ด้วยใบหน้าที่จริงจังและพูดด้วยรอยยิ้ม วู่ปิงจี้สูดหายใจเข้าลึกๆมองถังซานอย่างจริงจังและกล่าวว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในอนาคตหรืออะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องมั่นใจในความปลอดภัยของตัวเองก่อน แม้ว่าเราจะเผชิญกับอันตรายเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้หากเรารู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้ภายใต้สถานการณ์นี้คุณจะหันหลังกลับไม่ได้สัญญากับฉัน เมื่อฟังคำพูดของวู่ปิงจี้ถังซานก็หลบใบหน้าที่ยิ้มแย้ม มองไปที่วู่ปิงจี้และพูดอย่างจริงจังว่า พี่ชายไม่ต้องกังวลแม้ว่าฉันจะพบการโจมตีกลุ่มของจักรพรรดิแม้ว่าฉันจะไม่สามารถเอาชนะได้ นำข้ามาเจ้ายังหนีไปได้ ไม่คุณคืออนาคตของมนุษยชาติไม่ว่าเมื่อไหร่คุณต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคุณก่อน วู่ปิงจี้ไม่เห็นด้วยกับความคิดของถังซาน แต่ยืนยันแทน เมื่อเห็นใบหน้าที่จริงจังและขัดขืนของวู่ปิงจี้ถังซานก็เข้าใจว่าพี่ชายของเขาได้เห็นมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนเสียชีวิตจากการกดขี่ของกอบลินและกอบลินตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ยิ่งไปกว่านั้นไม่นานมานี้เขายังได้เห็นกับตาของเขาเองว่า ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกท้องฟ้าและราชาปีศาจแมมมอธทองคำเพื่อสังหารพลเรือนมนุษย์นับไม่ถ้วนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เขาเชื่อว่าฉากโศกนาฏกรรมเหล่านั้นสร้างความทรงจำที่ลบไม่ออกให้กับเขา ยิ่งกว่านั้นแม้แต่องค์กรไถ่ถอนที่อยู่ในธุรกิจมา100 ปีก็ไม่เคยได้รับอำนาจของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ นับประสาจักรพรรดิอสูรทั้งสามที่สามารถเอาชนะพวกมันได้เพียงคนเดียวและได้รับบาดเจ็บ2ครั้ง ดังนั้นถังซานสามารถเข้าใจความรู้สึกและความคิดของวู่ปิงจี้ได้ในขณะนี้ พี่ใหญ่ความแข็งแกร่งของมนุษย์ไม่สามารถตรึงความหวังของพวกเขาไว้กับฉันเพียงลำพังได้ ท้ายที่สุดความแข็งแกร่งของฉันเพียงผู้เดียวยังมีจำกัด เมื่อเราย้อนกลับไปในครั้งนี้ฉันจะช่วยให้คุณเอาชนะภัยพิบัติและช่วยให้คุณฝ่าฟันไปได้ อาณาจักรของเทพ ถังซานมองไปที่วู่ปิงจี้และกล่าวอย่างสบายใจ แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบถังซานก็ขัดจังหวะเขา พี่ใหญ่มีความลับบางอย่างเกี่ยวกับฉันที่ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ในตอนนี้ แต่อย่างที่บอกถ้ามนุษย์ต้องการที่จะมีพลังอย่างแท้จริง พวกเขาต้องพึ่งพามนุษย์เองไม่ใช่แค่คนคนเดียวและฉันอยู่บนโลกนี้ไม่ได้เข้าใจไหมว่าหมายถึงอะไรแน่นอนฉันจะไม่ไปไหนในเวลาสั้นๆไม่ต้องกังวล มองไปที่วู่ปิงจี้จู่ๆก็รู้สึกประหม่าเมื่อได้ยินว่าต้องการออกจากโลกนี้ถังซานรีบอธิบาย วู่ปิงจี้เปิดปากของเขาแต่ไม่ได้พูดอะไรเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ถังซานพูดนั้นไม่ผิด ยิ่งกว่านั้นถังซานเพิ่งจะอายุ 20 ต้นๆเขาได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อมนุษยชาติแล้ว เขาจะถามเขาแบบนี้ได้อย่างไร วู่ปิงจี้มองไปที่ถังซานด้วยความละอายและกล่าวว่า ฉันขอโทษเสี่ยวซานฉันเพิ่งหุนหันพลันแล่น ไม่เป็นไรพี่อาวุโสข้าเข้าใจท่านไม่ต้องกังวลทุกอย่างจะเรียบร้อยรอข้ากลับมา ถังซานยิ้มอีกครั้งแล้วหยิบประภาคาร time space ออกกวัดแกว่งเซเว่นผนึกอัคคีแห่งท้องฟ้าสีและ teleport ไปในระยะไกลแสงสีเงินอันแรงกล้าก็พุ่งออกมา ระวังเรื่องความปลอดภัยกลับมาเร็ว วู่ปิงจี้มองที่ถังซานและพูดมา ตกลง ถังซานเห็นด้วยจากนั้นก้าวเข้าสู่รูปแบบ teleport ระยะไกลพิเศษและออกจากโรงแรมเสือขาว เนื่องจาก ในเมืองมังกรดำ จักรพรรดิปีศาจทมิฬอยู่ในคฤหาสน์ของเมืองหลักของเผ่ามังกรอสูรทมิฬในเวลานี้ จัดการฟอองค์ประกอบความมืดในตอนกลางคืนเพื่อรักษา ข้างหน้าเขามีสิ่งประดิษฐ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาคือมังกรเก้ามังกร มีรอยแตกนับไม่ถ้วนบนทรงกลมคริสตัลสีม่วงดำของเก้าอัดวิยอและในรอยแตกมีร่องรอยของสีน้ำเงินทองที่เต็มไปด้วยลมหายใจศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าพลังแห่งความมืดจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่สามารถสลายและซ่อมแซมรอยร้าวได้ ผลึกสีม่วงดำที่ปกคลุมไปด้วยรอยแตกดูเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงหากสัมผัสด้วยแรงเพียงเล็กน้อย จักรพรรดิปีศาจทมิฬเห็นว่าพลังแห่งความมืดที่เขาทำได้ดีที่สุดนั้นไม่สามารถซ่อมแซมคริสตัลสีม่วงดำได้ ใบหน้าของเขากระตุกอย่างกระทันหัน และหัวใจของเขาก็รู้สึกอึดอัดอย่างมาก นี่เป็นครั้งที่สองที่เขาประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่นับตั้งแต่ที่เขากลายเป็นจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่านั้นครั้งนี้มันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่จริงๆ ถ้ำแห่งหนึ่งห่างจากเมืองมังกรดำ15 ไมล์แสงสีเงินพุ่งออกมาจากถ้ำอย่างกระทันหัน ร่างหนึ่งถูกเคลื่อนย้ายออกจากความว่างเปล่า ร่างนั้นวางประภาคารไว้ในมือแล้วเดินออกจากถ้ำเปล่งแสงสีม่วงทองจางๆแล้วใช้ดวงตาที่เหมือนดวงดาวของเขามองไปทางเมืองมังกรดำ ไม่ใช่ถังซานที่มาใช่ไหมถ้ำแห่งนี้เปล่งแสงสีม่วงทองจางๆเป็นสถานีขนส่งทางไกลพิเศษที่ร่างทองคำขุดเมื่อเขาและเหมยกงจือไปที่ศาลบรรพบุรุษครั้งล่าสุด ถังซานกระโดดขึ้นปีกสีทองขนาดใหญ่คู่หนึ่งกางออกข้างหลังเขา จากนั้นจึงบินไปยังคฤหาสน์ของเจ้าของเมืองในเมืองมังกรทมิฬภายใต้ความมืดมิดยามค่ำคืน ฉันมาเพื่อรักษาสัญญา